สวัสดีครับมาดู รอบ ค่ำสักหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็นมีดมหาปราบ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับเป็นใบเลด หรือใบขาวนะครับอันนี้เป็น ประมาณ5นิ้ว ประมาณ5นิ้วนะครับอันนี้เป็น ออกวัด ท่าโขลงนะครับออกวัดท่าโขลง มีดหลวงพ่อเพี้ยนออกวัดท่าโขลง พร้อมกับ ฝักไม้นะฮะ แกะลายสวยๆนะถักด้วยหวาย สวยงามนะครับ มีดมหาปราบนะมหาปราบหลวงพ่อเพี้ยนวัดท่าโขลง เอา 1,100 บาท 1,100 บาท
ทิ้งมันไม่ดี
สมเด็จหูใบสีนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะ
ร้อนขึ้น
นี่ดูเนื้อหานะครับดูเนื้อหาซะก่อน สวยๆฮะ
หัวสลัดเนื้อ
เนื้อแก่งและสวยมากนะครับ
ทิ้งมันหมดเลย
ปี06นะวัดปราสาทปี06หูใบสีเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท แล้วก็ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดปราสาทนะครับ ปี06เหมือนกันนะอันนี้จะออกเป็นโซนเหลือง เนื้อก็ เป็น คราบขุยนะขึ้นสวยมากนะครับ
นมไม่นอนแล้วนมไม่เอานมละ มันจะไม่ทำงานทำการอะไร
มี สมเด็จรุ่นนี้นะครับมีมวลสารเก่าของ สมเด็จโตด้วยนะครับที่เอามาผสมมวลสารนะ แล้วประสบการณ์ดีนะครับ ใช้แทนสมเด็จ หลักๆได้เลยนะครับวัดปราสาทนะชั่วโมงนี้ก็ หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับหายากแล้ว ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะสายผ้าผงนะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับขอสัก 1,200แล้วกันเนื้อเหลืองสวยงามนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดปราสาท 1,200ปิดตาหลวงปู่หงมี1องค์นะครับ ปิดตาเสาห้านะ เนื้อที่เขาลงข้อมูลกันเป็นเนื้อผงใบลานนะครับก็ลองดูแล้วกัน แต่องค์นี้พิเศษนะครับพิเศษ เป็นคล้ายๆแปะทองแล้วก็เป็นเกศานะครับ แปะทองแล้วก็เกศาลอยเป็น ไม่รู้กี่สิบเส้นเลยนะครับเยอะมากฝังตะกรุด ด้านหลัง มวลสารเยอะมากนะครับ เอา 1,000 บาทนะพี่นะ 1,000 บาท มีแค่องค์เดียวนะครับเกศาลอยปิดตาเสาห้า หลวงปู่หง เอา 1,000 บาท ล็อกเก็ตฉากทองนะครับล็อกเก็ตฉากทอง อายุ 93 ปีนะครับหลวงปู่หงอายุ 93 ปี แท้ทันตัวนะครับ อยากให้ดูด้านหลังนะฉากทองนี่ก็สวยแล้วนะครับ ดูด้านหลังโอ้โห ออปชั่นเต็มนะจัดเต็มนะครับพลอยนะฮะลูกปัดนะฮะ อันนี้แกะเป็นหงส์ พระพิฆเนศนะด้านบนเป็นพระพิฆเนศอีก สวยๆเลยจัดเต็ม สร้างน้อยแน่นอนนะครับ เอา 1,800 บาทนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่หง 1,800 บาทสวยๆเลยมีองค์เดียวหายากนะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลัง พระ พรหมนะครับปี55เอา700 บาทนะ700 บาท นี่ออกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับ เมตตาบารมีปี55ออกจากวัดโดยตรงและสวยด้วยนะครับรุ่นนี้เนื้อทองแดง ผิวไฟสวยด้วยนะ เมตตาบารมีปี55นะครับ เอา700 บาท เจริญพรล่างหลวงปู่หงนะครับพรหมปัญโย นี่ เนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆจมูกโด่งๆนะครับ 1,800 บาทนะครับเจริญพรล่าง หลวงปู่หง 1,800 บาท เหรียญกลมปี34นะครับเป็นเหรียญกลมย้อนยุครุ่นแรกนะแล้วประสบการณ์สูงนะครับเหรียญรุ่นนี้ เคยมีคนถูก ยิงนะยิงไม่ออกนะครับของรุ่นนี้เลยนะ มีประวัตินะครับมีประวัติมีคนลงประสบการณ์ไว้นะครับ เหรียญกลมย้อนยุครุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับหลังยัน มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับทำคล้ายๆเหรียญรุ่นแรกนะ เนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทกระไดทอง พระต้องคมและตึงนะฮะ เอาไวๆเลยขอสัก 2,600 บาทนะครับ 2,600 บาท สวยๆนี่ขายถึง 3,500 4,000 นะครับ รุ่นนี้นะมีน้อยด้วยนะครับสร้างมาเยอะเหรียญกลมปี34เป็นย้อนยุครุ่นแรกของหลวงพ่อกวยนะครับ เอา 2,600 บาทนะครับใครสนใจนะครับทักไลน์นะไลน์ ID ACALVETE นะครับหรือ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ